สบายดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> คนอื่นหลังไปหาเห็ดแซวสะ หากะตื่น ตอนนี้นะเที่ยงพี่น้องเอ๋ย เที่ยงกว่าๆ นี่แหละ สิบ่ายโมงแล้ว เพิ่งตื่นจ้า <laughs> โอ้ เลิศเลอเปอเซอ อะไรจะปานนั้น ตื่นขึ้นมาก็ไม่ทำอะไร เปิดฝาชี มันคือแกงเห็ดปลวกทุกคน โอ้ย ข้อยสิกินเผื่อดอกเด้อ พี่ป้าน้าอา ที่อยู่เมืองนอก แล้วก็หลายๆ คนที่ไม่ได้กิน เดี๋ยวผมจะกินเผื่อนะฮะ เจ๊กากีน่ะโทรมา อีลอย แม่มึงน่ะโทรมาชวนกูไปบุญต่ออีกแล้วเดี๋ยวนี้นะ โพดโพ ไปบุญบั้งไฟนางวะ โอเค เจอกัน เจอกันที่งานนะฮะ ได้ยัง ได้ยังนั่น
ช่วงนั้นก็เหงานอน ได้เห็ดครับ ที่มาลุง
ว้าว
สบายดีปะลุง
สบายดี
คนเลย
เมือบุญสะบ่
น้องแคนเมือบ้านเมื่อเช้านี่ เมือพาน้องแคนเมือบุญ
สภาพ กูเบิ่งจะจบคลิปนะเพจมึงแล้ว
พี่น้อง
โอ้
ศพเดียวกันกับตัวเมื่อคืน
แต่ทำไมเมื่อคืนมันไม่ได้เป็นอย่างนี้
เป็นยังไง โลละ 60 บาท
เป็นหยัง
นั่น
เฮ็ดหยังลูก
เหงานอน
เห็ดเฟือง นิดหน่อยเมือบุญบ่
เมือบุญแหละ
ดอกบาน
ยังบ่ทันไปซ้ำ ขอบใจหลายๆ
ดอกบานนะ
เพิ่นได้ 500 บ่ น้องแคนก็เลยขึ้นฮอดลุงแล้วก็เลย
บุญบ้าน พี่น้องเอ๋ย
บุญบั้งไฟ น้องแคนเมือแล้วปะลุง น้องนันนอนปะลุง
อีเอื้อย คุณแม่มึงน่ะโทรมาชวนกูแล้ว
คุณแม่สายอำมาลานะ คุณแม่สอน
เขาไปแล้วเดี๋ยวนี้นั่น
เขามีหม่องลง
สบายดี
โอ้ย
สวัสดีครับพี่น้อง
ระดับเจ๊อำมาลาสิบ่มีบ่อนลง
เจ้าบ่ได้โสกับไผ
แล้วบ่ได้ เธอบ่ได้สอ จะได้นอนบ่ได้นอน นางเฮาบ่ได้นอนซ้ำนางวะ
ไปเฮาก็ได้ ลุย ไป
เฮ็ดบ่ทันล้างแล้ว
ไปกินข้าวก่อน ไปกินข้าวก่อน จั่งสิมาล้างเห็ด
ดอกนั่นนี่แหละล้างกิน
สิล้างเห็ดปลวกพี่น้อง อ้า ใหญ่เวอร์เวิร์นเกินจริง
โดย
ป๊า
มันสิหายเลย <laughs> เนอะ
บานเลยพี่น้องเอ๋ย
เนอะ ฝนตกใส่แล้วมันบ้า
สนามมึงได้หนู
สินะคะ
อืม นางงามเป็นเมียมียิ่งนะ
สวัสดีครับพี่น้อง
อืม
สวัสดีปะลุง
เสียงก็หายตั้งแต่เมื่อคืนยังมาเศร้าอยู่
โอ้ย อ่อนซอน
ถึงเจ้าของนะบัดนี้ ขออนุญาต ไปหาแลนด์ใหม่เมื่อคืนนะจ๊ะ
นางเด่นมากเลยเมื่อคืนเนี่ย
จนแบบ อ๋อสนีทั้งหลายก็จนมาถาม
แล้วเลยเปิดเซอร์
อันเธอทำได้ยังไงวะสั่น
อืม
จะแม่นซาด
ฉันก็บ่รู้คือกัน
ฉันก็บ่รู้คือกันฉันเป็นมาแต่เกิดค่ะ
<laughs>
สั่นเข้ามาสอนแอวเศร้าเอื้อยพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ก็สิจัดเต็มอีก
มันนี่ก็สิจัดเต็มอีกค่ะ คือผู้ชายค่ะ
บ่ได้มาดอก แม่น้องเท็นไปไสอีกล่ะ
ใส่สเกิร์ตปะเอ้ยเป็นร่อนแอว
พี่น้องเห็ดนี่ก็บ่แม่นไปหามาเองดอกพี่น้องเอ๋ย
หลาน
ขอบใจบรรดาหลานสาวบ้านป่าพี่น้อง
สนี น้องนุชน้องนัดนะไปหานำกัน
บ้านยายจื้น ทางเขาแล้วมันออกเนาะ แถวเราน่ะเราบ่ออก
มันว่า แถวป่าดงโคกเพราะว่าแล่นเข้าแบบว่าอยู่แถวหนทางเพิ่นบ่หาว่าซั่น
อืม
แต่ว่าออกเต็มอยู่
คือของร้านแล้วของร้านก็อ้อมเทียงสำหรับปะลุง
อื
อืม
ม
เมื่อวานในร้านสองแล้วสองอีกสองลบสามลบหักบ่เห็น
ก็แนวนั้นแหละจังว่าเขี่ยเช้าเขี่ยแลงเขี่ยเช้าเขี่ยแลงพัด
เลยบัด แท้กับข้างๆปาร์ตี้อยู่ฮะปะ
ปัดบ่เห็น
อืม
พู้นเบิ่งแหน่ผู้เจ๊ดำน่ะเตรียมพร้อม อืม
บ่ได้เคี้ยวค่ะแลบค่ะ ถ้าเคี้ยวน่ะจักสิซ้ำใดค่ะ เมื่อคืนนี้หนูบ่ได้เคี้ยวค่ะหนูแค่แลดเฉยๆนะคะ แลดเอาไปใส่อย่างมา ลูก <laughs> ลูกจังซี่แหละ <laughs> ลูกแล้วก็ลูกไกวเลยอ้ายแบบว่าอ้ายเดี๋ยวนะ เห็นไปใส่อย่างมา
มีหลายคอมเมนต์บอกว่า อยากให้แม่น้องเท็นน่ะพาครอบครัวมาอยู่ที่ลาว อาหารการกินก็โอเค
ก็บ่มาดอก <coughs>
คำตอบคือทุกคน
เขาไม่มาค่ะ
ก็สิมาตอนเขาเฒ่าพู้น
เราสิเว้าแนวใดวะ
<coughs> อย่าให้ลูกเรียน
ที่จริงเราก็เคยเว้าไปแล้วพี่น้องแบบว่า อยู่ไสก็ย้านมันบ่มีอนาคตบ่ มันมีอนาคตทุกบ่อนหั้นแหละแต่ว่า ด้วยความที่แบบว่า จักหน่อยเพิ่นสิว่าเปรียบเทียบเพิ่นสิดูถูกกันบ้านตัวเองเพิ่นสิว่า อยู่ทางนั้นน่ะ เราคิดว่านะบ่แม่นว่าดูถูก
เอ้ากินแต่ปลานี่บ่
บ่แม่นว่าดูถูกบ้านตัวเองนะพี่น้อง เราคิดว่าแนวใดมันก็ต้อง ดีกว่าว่าซั้นซะ
ดีกว่าหลายเท่า
<coughs> อันนี้น่ะเรียนจบมาเด้อ แถวบ้านนอกคอกนาเรานี่ เรียนจบมาย่างเฮะๆหะๆบ่ได้เฮ็ดอิหยัง บ่มีเวียกเฮ็ดงานทำพี่น้องเอ้ย
หาเวียกหางานยากค่ะทุกมื้อนี้
จักเราสิเว้าแนวใด คันสิเว้าไปหลายก็ย้านมันผิด
ใส่สีนี้บ่คะไปน่ะ
ถ้าเว้าผิดก็ขออภัยหลายหลายพี่น้องจ๋า เนาะ
สีเหลืองสีอื่นบ่มีบ่คะ
ก็อยากให้มาหั้นแหละ แต่ก่อนหน้านั้นก็ตั้งแต่แม่ใหญ่อยู่ก็แม่ใหญ่ก็อยากให้มาหั้นแหละ น้องเท็นน้องน้ำนะ แต่ว่าเราบอกว่าบ่ต้องมาดอก ให้เขาเรียนอยู่พู้น บัดเขาจบมาพอได้มีเวียกเฮ็ดงานทำ
บัดเฮาเฒ่ามาสิเลี้ยงมันได้บ่เนาะ <coughs> เขาก็หาเฮ็ดงานเขาเลี้ยงเขา
หั้นแหละ
แม่นค่ะ
เขาผัดยังว่าพอมีเวียกเฮ็ด พอมีงานทำเนาะ นะ
อันนี้จบมา
แต่ว่าแม่น้องเท็นน่ะบ่ได้ไปอยู่พู้นเลยดอกพี่น้องเอ้ย
บ่ได้อยู่จ้า
เฒ่ามาลูกใหญ่ก็ได้มาอยู่พี้คือเก่า
สิไปอยู่ไสเรือนก็บ่มีนาก็บ่มี
บ่ได้อยู่ดอก มาอยู่นำน้องพี้แหละ <coughs> มาอยู่เรือนตัวเองพี้แหละ หลังไม้พู้นเดะ
อืม
เรือนมุงเรือนมังอีพ่อเฮ็ด อีพ่ออีแม่เฮ็ดไว้ให้
<coughs> บ่มากนะ
เขาไปอยู่หลังไม้พู้นแหละอยู่บ้าน รีโนเวตดีดี อยู่พู้น
จะพาเฒ่านำเด้อเอสิพาตัวซิ่งเพื่อนทำก็ใกล้กันเนาะ
แต่ว่า ยังบ่ได้ล้มเลิกความคิดเดะพี่น้องเอ้ย สิให้เจ๊ดำไปหาผัวคนไทยนะ
บายดีพี่น้องจ้าบ่ว่า
มีคอมเมนต์ว่า อย่าเอาเถาะคนไทยมันขี้คร้านเอาแหละ พี่น้องมันสิบ่มีคนดูแท้บ่ฮึ
อย่าไปว่าขี้ข้างขี้ข้างก็จะได้สิเลี้ยงกันได้เนาะ
เนาะ คันเขาเจ้าขี้คร้านเขาเจ้าได้สิมีเงินใช้เนาะ
เออก็จะได้สิมีเงินสะ
เขาเจ้าน่ะเฮ็ดงานเฮ้ยเฮาน่ะเฮ็ดนาอาชีพเฮานั่น
อืม
แม่น
อาชีพไผอาชีพมันเขาเจ้าขี้คร้านได้สิได้กินซั้นน่ะ
ดูออกมาหน่อย
ลงครัวลูกละ10,000
10 บาท
อือฮึ
ผัวคนไทยก็ เขาเจ้าอาจสิเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่เป็นหั้นนะเฮ้ย เจ๊ดำ
บ่เป็นกระซ่างให้เองไปอยู่นำ
<laughs> แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดงานเก่ง
อืม
เฮ็ดเวียกก็เก่ง
บ่เป็นหยังดอกเฮ้ยยามหน้าเองก็เฮ็ดท่าผัวก็หาเงิน
เอ้า มันบ่ได้ยากเลยเนาะ
มันบ่ได้ยาก
เมียเฮ็ดนาเป็นปานนี้
อุ้ยเมียเฮ็ดนาเป็นผัวก็หาเงิน
เพื่อหาเงินใช้ปานนี้
ผัวก็หาเงินก็ผากมาค่าปุ๋ยค่าน้ำมันค่าอยู่ค่ากิน
มัน บ่ โอ๊ย มันบ่ใช่ปัญหาเลยตัวนี้เนาะเฮ้ย
อืม
เรื่องเฮ็ดไร่ไถนานี่เนาะ
เรื่องว่าเฮ็ดนาบ่เป็นน่ะบ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ยโอ้ยเมียเฮ็ดเป็น
<laughs> เจ๊นางเลิศ เขาเพียงแต่เอาข้อย เนาะ <laughs>
ใช่
โอ๊ย
กูว่าแล้ว
มันเขียวคุณอานี่เด้
ก็เพียงแต่เอานางนางวะ
ตั้งอีหลานนี่
ร้านก็อ่านนะสร้างกันพี่น้องจ๋า
ย้อนแย่งผู้ชาย
อืม
ไผได้แต้มหลายก็แม่นเกลียดกันขึ้นมาทันที
บ่นางว่าตะกี้นั่นล่ะคุณหลานบ่ได้เคี้ยวนะคุณอา ถ้าแต่มันอยู่บ้านหลังสีเขียนคุณ
โอ้มันสิ
หลานเคี้ยว
มาหาว่าละบ้านหลังสีเขียวพามันเคี้ยวติ
เออมันมาหาบ้านหลังสีเขียวพามันเคี้ยว
อีเน่ามึง แท้ๆมึงเคี้ยวเอง
เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวนี้นะแต่ว่ากูจะตบมันอยู่เดี๋ยวนี้นะ
โอ้ นั่นคือว่ากูได้พามันเคี่ยว
อืม
อยู่กูตลอด24 ชั่วโมง
พี่น้องจ๋า
อืม
บ่รู้ว่า ดันเจะของเด็กเมื่อก่อนนี่กับบ่ได้เคี้ยวแบบนี้หั่นนะ
แล้วพอมาเคี้ยวเด้รู้สึกว่าแนวใด
พอมาเคี้ยวบ่
โล่ง
โล่งมากค่ะ
อืมหาก็ค้นพบตัวตน
โอ๊ยนะ
คันอีกแล้ว
เมื่อคืนนี่นางกะจักแม่ยังว่าซั่นผู้ชายนางบอกจะเคยจับเคยบ้านนางก็เป็นลูกไปคำ
อืม
นางบ่เคยรูปจักเทื่อเลย
ลูกข้ามนั่นไล่นางก็เหียนางว่ะ บ่อีลอย
โอ้ยไม่น้อยไม่ใหญ่เนาะใบเหี้ยเห็นว่าก็ได้เอ้ย
บ่อีลอย มันเหียอะไรติ
ขอบใจเห็ดปวกจากหลานสาวบ้านป่าแล้วก็จากเอื้อยยายจื้น ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามขอบพระคุณหลายๆทุกๆคอมเมนต์
ช่องกับอันนี้ได้ปหนังมา
นะครับเนาะ
เขาก็เลือกให้ดูงามๆนะเลือกไว้นี่
3-4 กะละมัง โอ้ย
อีแซ่แดกก็สั่งน้ำเจียว2 โล
เราก็สิไปต่อพี่น้องเอ๋ย โพดโพเออหลายผู้หลายคนก็ถามหาคือสิไผเบิ่งจบคลิป ก็สิรู้เนาะไผเบิ่งบ่จบก็สิบ่รู้ หลายคนก็ถามหาสาวจ่อยไปไหนไม่เห็นมาเลย เข้าไปเบิ่งในเฟซเด้อพี่น้อง เข้าไปเบิ่งในเฟซเรา
ตอนนี้หญิงจอยยังบ่ลุกแต่บ้านนอนค่ะ
มันยังบ่ทันตื่นติเดี๋ยวนี้
มันกวดเฮือนจนแต่งโต
กวดแล้วบ่ อ้าคือเร็วแท้
อ้าวเขาเหลืองไป
9 นาทีว่ายังนอนอยู่
ไผสิสอนนำมันน่ะ
อ้าว
ทั้งบ้าน
สาเหตุที่บ่เห็นมันนะผีเห็ดจับมันพี่น้องเอ้ยมันเข้าแต่ป่าเห็ด
ตื่นมาก็เข้าป่าเฮ็ดเนาะได้บ่ได้ก็ไป
อือ ก็บ่ได้ก็ไป มันก็เลยบ่ได้ค่อยลงมา
คันบ่ไปบัดคือหมู่บัดคือได้อีก
มันสิไปไสอีจ่อยมันบ่ได้ไปไสดอก
อ๋อไปก็บ่ได้เนาะ
มันก็วกไปวนมาอยู่แถวนี้แหละ
มันก็ไปใส่พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ก็ ไปหาปูหาปลากับสาวเอื้อยอยู่
ไปหาปลาข้อ
อืมหาปลา
หาปลา
ค่ะ
โอ้ย สันดาน ไปแล้วจ้ะ ล้างเห็ดแล้วไปต่อ